สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาจันทรวีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชาคำมาค่ะ
ดิฉันนางสาวรัชนีกรแท้ซอค่ะ ดิฉันนางสาวอนาถกรค่ะ
ดิฉันนางสาววิมลรัตน์แซ่ผานค่ะ
วิสัยทัศน์นะคะ มุ่งสู่การเป็นวิทยาลัยอาชีวศึกษาทางด้านธุรกิจ สุขภาพ และเวชกิจการพยาบาลที่ได้รับมาตรฐานเป็นที่ยอมรับในระดับสากลค่ะ ปรัชญาวิทยาลัยนะคะ วิชาการเป็นเลิศชูเชิดเจ็ดบริการเชี่ยวชาญในอาชีพ อัตลักษณ์คิดเป็นกล้าแสดงออกนอบน้อมใส่ใจให้บริการค่ะ ต่อไปนะคะ พวกเราก็จะไปแนะนำตึกอาชีวะจันทวีของเรานั่นเองค่ะ
บริเวณด้านหลังของผมก็คือห้องธุรการใช้สำหรับติดต่อสมัครเรียนนะครับ และก็เรื่องทางกิจการต่างๆครับ บริเวณด้านหลังของผมนะครับ ก็คือห้องปฏิบัติการหรือห้องวิชาการนะครับ
ค่ะข้างหลังของดิฉันนะคะ ก็จะเป็นห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์นะคะ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะเอาไว้เรียนเกี่ยวกับพิมพ์ดีดค่ะ แล้วก็โปรแกรมต่างๆนะคะ ก็อย่างเช่น PowerPoint ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องการเงินนะคะ เอาไว้ใช้สำหรับติดต่อธุรกรรมด้านการเงินค่ะ ค่ะข้างหลังของดิฉันนะคะ ก็จะเป็นห้องปฏิบัติการพยาบาลค่ะ เอาไว้ใช้จัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับวิชาพยาบาลค่ะ ค่ะอาคารเรียนนะคะก็จะมีสองชั้นนะคะก็ก็คือปวชหนึ่งกับปวชสองนะคะ ปวชหนึ่งนะคะก็จะมีสาขา ธุรกิจสถานพยาบาลท่องเที่ยวแล้วก็ชั้นปวชสองนะคะก็จะมีธุรกิจสถานพยาบาล บัญชี แล้วก็การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูอาคารทางนู้นกันได้เลยค่ะ
ค่ะ อาคารนี้ก็คืออาคารชุนนะคะ จะมีสองชั้นค่ะ ชั้นบนจะเป็นอาคารเรียนค่ะ ชั้นที่ชั้นที่ชั้นล่างจะเป็นอาคารโรงอาหารค่ะ เอาไว้สำหรับรับประทานอาหารกลางวันค่ะ ส่วนซ้ายมือของดิฉันนะคะ ก็เป็นสหกรณ์ค่ะ ส่วนด้านหลังของดิฉันจะเป็นอาคารห้องเรียนรวมค่ะ
ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นหอพักนักศึกษาค่ะหอพักนักศึกษานะคะมีทั้งหมดสี่ชั้นค่ะชั้นแรกนะคะก็จะเป็นห้องสมุดค่ะชั้นที่สองชั้นที่สามนะคะก็จะเป็นหอพักหญิงแต่มีห้องน้ำในตัวค่ะชั้นที่สี่นะคะก็จะเป็นหอพักหญิงและหอพักชายค่ะจะแบ่งฟากกันนะคะแต่เป็นห้องน้ำรวมค่ะ
ค่ะบรรยากาศในการเรียนนะคะทุกช่วงเช้ นะคะ ครูแต่ละชั้นนะคะก็จะมีกิจกรรมให้นักเรียนทำค่ะ เพื่อไม่ให้นักเรียนง่วงก่อนเข้าเรียนค่ะ
ในด้านการเรียนการสอนนะครับคุณครูจะสอนวิชาเกี่ยวกับวิชาพื้นฐานด้านการท่องเที่ยว เช่น วิชามัคคุเทศก์นำเที่ยววิชาอาหารและเครื่องดื่มนะครับ และวิชาอื่นๆที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับขอบคุณครับ
วันนี้นะคะพวกเราก็แนะนำวิทยาลัยอาชีวศึกษาของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าทุกคนนะคะชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ